คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพูค่ะคือสามีเนี่ยเมานะคะแล้วก็ทำร้ายร่างกายภรรยาตัวเองจนบาดเจ็บสาหัสถึงขั้นจุดไฟเผาที่อวัยวะเพศของภรรยาเลยนะคะ
ครับ
นี่ค่ะเมื่อช่วงเที่ยงวันนี้ตำรวจสภ.เมืองหนองบัวลำพูได้รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุทำร้ายร่างกายกันอาการสาหัสเลยที่บ้านเลขที่สิบหมู่ห้าอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู นางจิลาวัลย์พาลแพนอายุห้าสิบเก้านะคะสลบไปเลยคุณผู้ชมอยู่ที่บันไดทางขึ้นชั้นสองสภาพคือนอนหงายเปลือยกายท่อนล่างไม่ใส่กางเกงใส่แค่เสื้อยืดคอกลมอะค่ะตามตัวแผลเต็มเลยที่ศีรษะก็แผลนะคะที่อวัยวะเพศก็มีแผลมีกระป๋องแป้งอยู่ด้วยมีรอยไฟไหม้ที่อวัยวะเพศด้วยกู้ภัยรีบนำส่งโรงพยาบาลหนองบัวลำพูค่ะ
ครับ
แล้วก็ควบคุมตัวสามีค่ะนายนิวัฒน์จิตโกอายุห้าสิบปีนะคะ ตอนที่จับสามีเนี่ยนะยังเมาอยู่เลยนี่ค่ะ
โอ้โห นี่ฮะทำเขาสาหัสเลยนะฮะนายนิวัฒน์เนี่ยบอกว่าก็อยู่กินกับนางจิลาวัลย์คนเจ็บเนี่ยมานานก่อนเกิดเรื่องไปกินเหล้าบ้านนายอารักษ์อยู่ใกล้ๆกันนะฮะพอง่วงก็กลับมานอนตอนนอนอยู่เนี่ยได้ยินเสียงภรรยาคุยกับนายอารักษ์แบบสนิทสนม
อืม
อ่าอันนี้เขาอ้างนะแล้วได้ยินภรรยาพูดประมาณว่าตัวเขาเนี่ยบอกมีไก๊ก็คืออวัยวะเพศไม่แข็งตัว
อืม
ก็เลยโมโหนะฮะก็ลุกจากที่นอนไปชกนายอารักษ์แล้วก็เห็นนางจิลาวัลย์เนี่ยกำลังวิ่งขึ้นบันไดก็เข้าไปต่อยนะจนนางจิลาวัลย์เนี่ยล้มลงนะแล้วก็ดึงขาลงมาจากบันไดเนี่ยมาถึงชั้นล่าง จับถอดกางเกงแล้วก็เอาพวกกระป๋องอะไรพวกนี้ยัดใส่อวัยวะเพศเอากระดาษมาจุดไฟเผาเขาเลยฮะ
ค่ะ
ไฟไหม้ไหม้ไหม้ผิวหนังเราเราก็เซย
เสยบ่ติงบ่หยังบ่เฮ็ด
เราเราสลบแล้วมั้งน่าจะสลบแล้วแม่นเนาะเฮากระแทกหัวก่อนเฮาก็เฮ็ดแม่นบ่
แม่นเพราะว่าเราก็สิ
อืม หัวเรานี่เจ้าใส่เหล็ก
แม่ตำรวจก็แจ้งข้อหาไปนะครับท่านผู้ชมครับก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะฮะทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับก็คุมตัวไปดำเนินคดีนะฮะสภ.เมืองหนองบัวลำพูนะฮะ เดี๋ยวคนเจ็บเนี่ยต้องรอดูอาการเพิ่มเติมด้วยนะครับ